สวัสดีครับทุกคนผมอิงสรศักดิ์เปียกับครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ มาหาไอไหร
โอ้พี่บ้าไม่รู้แล้วไม่รู้เอ้ย
<laughs> นี่คือรายการมาหาไอไหรรายการที่จะพาทุกคนไปสอดไปส่องไปซอกไปแซกไปแส่สาระแนหาเรื่องกับพี่น้องชาวมหาลัยกับเรื่องที่รู้ก็ดีไม่รู้ไม่ได้และกลุ่มเป้าหมายของพวกเราในวันนี้ก็คือนักศึกษาคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย ยาวมาก เป็นยังไงนั้นตามไปดูเลยครับ <laughs> สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อไอซ์ครับผม
เรียนอยู่สาขา
อิเล็กทรอนิกส์ครับ
สาขาอิเล็กทรอนิกส์นะครับอยากถามว่าทำไมถึงเลือกในสาขานี้ครับ
คืออ่าต้องเท้าความไปถึงตอนอ่ามปลายคือผมเลือกเรียนอิเล็กทรอนิกส์มาก่อน
มปลาย
แล้วก็
อ๋อ
คือต่อยอดมาเรื่อยๆ ก็คือมาลงสาขานี้คือจะ
อ๋อคือมีความรู้อยู่แล้วแล้วก็อยากเรียนศึกษาต่อในสาขาวิชานี้
ใช่แล้วเราก็แบบอ่ามีครุอิเล็กเราเลือกเป็นครุอิเล็กเพราะว่าเราอยากไปสอนเด็ก
อืม อ๋อ
ที่อ่าเป็นรุ่นน้องเราอีกเรื่อยๆไปครับผม
ใจรักใจรักใจรักนะครับคิดว่าสาขาที่เราเรียนเนี่ย
ใช่ครับผม ครับผม
มีดียังไงบ้างอยากจะโชว์อยากจะอวดอะไรบ้างสาขาของเรา
สาขาของเรานะครับคือเราอยู่กันเป็นอ่าฉันครอบครัว
นะครอบครัว
เราอยู่กันแบบพี่น้องเรามีความแบบช่วยเหลือกันอ่านะฮะแบบคนนี้มีอะไรช่วยคนนี้ได้เรามีอะไรเราสามารถช่วยคนนี้ได้อ่า
อ่าอยู่กันแบบพี่แบบน้องก็ความอุ่น
ใช่ครับผม ครับผมประมาณนี้ฮะ
สิ่งที่เราได้รับเลยตัวของน้องเองที่ได้รับจากสาขาของเราก็คือ
ครับผม อ่าความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาแบบอ่าความสนิทชิดเชื้อครูบาอาจารย์ความรู้ที่เขาให้เรามาทั้งอาจารย์ด้วยทั้งรุ่นพี่ด้วยนะฮะ
ครับ ครูบาอาจารย์ ครับ อืม
แล้วก็ความรู้ต่างๆไม่ใช่เฉพาะการเรียนทั้งอ่าการเล่นกีฬาก็เอ่ยการเล่นอะไรก็เอ่ยนะฮะ
อืม อืม ก็คือไม่ใช่แค่ทฤษฎี
ใช่
การปฏิบัติก็ด้วย
ครับผม
ดังที่ว่าเรียนรู้สู่การปฏิบัติใจกุมมือโหมหัดชัดกระจ่างแค่นี้พอ สุดท้ายนี้ขอสามคำให้กับสาขาและคณะของเราครับสำหรับน้องๆที่จะไปเรียนที่เรา
Very good
โอ้โห very good
Very good.
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับอยากถามว่าเรียนสาขาอะไรครับ
เทคโนโลยีสื่อสารมวลชนค่ะ
สื่อสารมวลชน
สื่อสารมวลชนเหมือนกัน
สื่อสารมวลชนสองกันทั้งสองคนนะครับทำไมถึงเลือกเรียนสาขานี้ครับ
เพราะว่าชอบค่ะ
แค่นั้นนะครับแต่ที่ชอบ
ค่ะชอบใช่ชอบ
ครับ
เพราะว่าตามคนนี้มาอีกทีหนึ่ง
เพราะว่า อ่าใช่ใช่ครับผม
ใช่เอาใช่แค่นี้
ครับ
คิดว่าสาขานี้มีดีอะไรครับ
ก็
อวดอวดเลยอวด
มีอุปกรณ์ค่ะ
เออ
<laughs> อุปกรณ์ดีค่ะแล้วก็
หน้าตาหน้าตาหน้าตา
เอ่อ
หน้าตาดีไหม
หน้าตาดีค่ะดูจากนี้เป็นตัวอย่าง
ครับก็คือมีอุปกรณ์ให้ยืมครบครับคือ
เอาให้ยืมด้วยนะไม่ไม่ไม่ดี
ใช่ให้ยืมครบฟรีด้วย
ฟรีอ่า
อ่าแล้วก็แบบอาจารย์สอนดีมากเลยเป็นกันเองกับนักศึกษามาก
อ่าสิ่งที่ได้รับจากการเรียนสาขานี้สื่อสารของพวกเราเนี่ยสิ่งที่ได้รับคืออะไรเอาแบบดราม่าได้ดราม่าร้องไห้ได้เลย
ได้ความรู้ได้
เออ
<laughs> ก็ได้แบบ <laughs> แล้วก็ได้แบบเออได้ลองใช้อุปกรณ์แบบต่างๆที่บางทีเราอาจจะแบบอาจจะไม่ได้ลองใช้ถ้าไปที่อื่นอะไรอย่างนี้
มอบ ใส่ซีจีมอบรวมแล้วนะ อ๋อคือมีอุปกรณ์ได้ใช้จริงๆ
อ่า
ๆได้ประสบการณ์จากอาจารย์หลายๆท่านเนาะ
ใช่ใช่ใช
ครับก็คือประสบการณ์ตรงก็ที่ในวิชาเรียนไม่มี
่
อ๋อ
อาจารย์ก็สอน
ได้ทดลองทำจริงๆได้ลอง
ใช่ใช่ครับ
เรียนรู้ได้จริงๆ
ใช่ครับ
สุดท้ายครับขอสามคำ ให้กับน้องๆที่จะมาเรียนที่นี่ครับ
มากันเลย
มากันเลย
นอนไม้พอ
<laughs> นอนให้พอก็คือนอนให้พอ โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับและยังอยู่กันอีกสองคนนะครับจากสาขาอะไรบ้างครับ
ก็สาขาเทคโนโลยีปิโตรเลียมครับ
ปิโตรเลียมอีกคนหนึ่งครับ
ปิโตรเลียมเหมือนกันค่ะ
ปิโตรเลียมเหมือนกันนะครับอยากถามว่าทำไมเราถึงเลือกเรียนสาขาปิโตรเลียมครับ
ครับผมก็สาเหตุที่เลือกเรียนอ่าสาขานี้นะเพราะว่าคือผมมีไอดอลก็คือเป็นลุงผม
โอ้
ก็คือเนี่ยผมผมพยายามตามหามาตลอดเลยว่าเฮ้ยผมควรจะเรียน
เมียเออ ตามหาลุง
อ่าผมตามหาอาชีพครับอ่าครับผม
<laughs> อ๋อเออหาอาชีพหาอาชีพ
ก็คืออาชีพอะไรก็ได้ที่แบบสร้างเงินให้กับเรา
อ่า
อ่าทีนี้คือเนี่ยปิโตรเลียมก็เลยเป็นอะไรที่แบบตอบโจทย์ผมเพราะว่าเดี๋ยวผมได้คุยกับลุงลุงผมก็เออได้ได้เดือนก็ใช้ได้เลยอ่ะเออเออ่
อาดูเป็นอาชีพที่ได้เงินเยอะ
เสร็จ อ่าดูมั่นคงรู้สึกว่าสามารถเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียได้ประมาณนั้นอืมอืมแล้วทีนี้คือก็เลยแบบตัดสินใจที่จะเข้ามา
ใช่ได้เงินเยอะ คิดไปถึงเลี้ยงเมียแล้วนะอ่าแล้ว
<laughs> ตัดสินใจจะมาจอยในในในสาขานี้ครับผมอ่าประมาณนั้น
เทคโนโลยีปิโตรเลียมอีกคน
อืม
Okay.
หนึ่งครับสาเหตุที่เลือกเรียนสาขานี้เพราะว่า
เพราะว่าตัวส่วนตัวเนี่ยก็ชอบอยู่แล้วค่ะ ก็คือสนใจตั้งแต่แรกแล้วศึกษาข้อมูลมาว่าเออสาขานี้น่าเรียนนะก็คือตอนที่เปิดมาแรกๆก็คือเป็นรุ่นแรก ๆ เลยแล้วแล้วก็แบบอีกอย่างก็คือแบบเออก็อยากรวยอะนะเออจบไปก็มีงานทำแบบเออได้เงินดีอะนะคะ
ว้าว เออมีเงินเยอะๆมีเงินเยอะๆปล่อยเงินกู้ก็มีเงินเยอะ
อืม ใช่ค่ะ
คิดว่าสาขาที่เราเรียนเนี่ยมีดีอะไรอยากจะอวดอะไรหรือฝากอะไรกับถึงน้องๆบ้างแบบอยากให้คนที่สนใจปิโตรเลียมเนี่ยมาเรียน
อืมแน่นอนครับผมก็ก็จุดเด่นของสาขาเรานะครับก็คือเนี่ยเอ่อเหมือนเหมือนระยะเวลาสี่ปีนะครับคือเราสามารถได้วุฒิการศึกษาสองวุฒิเลย
Okay.
สองวุฒิ
นะครับอ่าก็คือเหมือนถ้าเกิดเรียนแค่สองปีอะครับจะได้วุฒิการศึกษาคือปเอ่อปวสนะครับถ้าเกิดว่าต่ออีกสองปีก็จะได้วุฒิเอ่อทรบอืมผมผมรู้สึกก็มองว่าคุ้มมากนะครับสี่ปีได้สองวุฒิเนาะ
ปวส ทรบ อืม อืม
เนี่ยเป็นอะไรที่แบบเออแบบเป็นอาจจะเป็นการเอ่อที่ที่แบบแตกต่างจากสาขาอื่นและก็น่าสนใจมากๆครับผม
อ่า อ่าครับน้องคิดว่ามีอะไรให้อวดบ้างของสาเราแบบอะไรแบบเท่ๆเลย
อืม
หนูเองค่ะ
โอ้ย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 
มาก็สาขาก็คืออาจจะไม่อยากพูด
สิ่งที่ตัวน้องเองได้รับจากการเรียนสาขานี้มีอะไรจะบอกน้องๆบ้าง
สิ่งที่ได้รับเหรอครับก็เนี่ยอาจจะเป็นแบบทักษะ skill ภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยครับอืมก็เมื่อก่อนอาจจะมีปัญหาเรื่องเรื่องการคุยเรื่องเอ่อภาษาอะไรเงี้ย
ครับ ใช่เพราะเมื่อก่อนน้องมีปัญหาอะไรแบบแย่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 คุยไม่ได้เลยพูดไปพูดไม่ได้เลย
ใช่ นั่นนั่นน่าจะเป็นพี่ด้วย <laughs> ประมาณนั้นและเนี่ยคือคือก็ก็พอพอเราได้ได้มี
อ่า
skill ขึ้นมาขั้นหนึ่งก็ได้แบบได้ไปสอบ TOEIC อะไรเงี้ยก็
อืม
โอเคก็ได้พัฒนาเรื่องเรื่อง TOEIC เรื่องอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนเวลาเราจบไปแล้วก็ได้มีทักษะเรื่องนี้แล้วก็ได้ไปสัมภาษณ์งาน
อืม ได้ภาษาด้วย
มันง่ายขึ้นนะครับเนาะในการที่สมัครงาน ครับผมถ้าเกิด
เท่ว่ะ
เนาะเนาะเนาะประมาณนั้นครับผมอืม
น้อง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 
ครับผมโอเค
เอาล่ะเอาล่ะนี่คืออะไรครับเมื่อกี้ คิดว่าตัวเองได้รับอะไรบ้างจากสาขาที่เราเรียนอยู่ตอนนี้
ก็เหมือนกับเพื่อนอีกคนนึงก็คือตอนที่เข้ามาเนี่ยทักษะภาษาอังกฤษเนี่ยอ่อนมาก แต่ว่าพอได้เข้ามาเนี่ยก็คือจะมีภาษาอังกฤษที่เราเรียนในมหาลัยอยู่แล้วค่ะ แล้วก็เป็นภาษาอังกฤษที่เสริมมาจากเอ่อเป็นภาษาอังกฤษเอ่อ
อืม สำหรับการทำงาน
ใช่ค่ะที่เสริมมาจากสถาบันข้างนอก
อ๋อ
จะทำให้เรา up skill ขึ้นมาโดยเขาจะเน้นแบบภาษาอังกฤษในการทำงาน แล้วก็ภาษาอังกฤษที่ใช้สอบ TOEIC เพื่อเข้าบริษัททำงานค่ะ
Okay.
อ๋อเรียนหลายรูปแบบคือสำหรับการทำงานแล้วก็สำหรับสอบ TOEIC เพื่อจะแบบ
ใช่ค่ะ
เรา up up ระดับความรู้ของเราอีก
ใช่
และสุดท้ายนี้นะครับ ขอสามคำให้กับน้องๆ และก็สาขาของเรา
มาเรียนเถอะ
มาเรียนเถอะ ขอสามคำกับน้องๆครับ
เดี๋ยวเจอกันค่ะ
ขอบคุณครับ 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 สวัสดีครับ อยู่กันอีกสองคนนะครับ ชื่อน้องอะไรบ้างครับ
ชื่อน้องโอมครับ
น้องโอมอีกคนนึงครับ
ชื่อธงครับ
น้องธงเรียนสาขาอะไรครับ
สาขาวิศวกรรมแมคคาทรอนิกส์ครับ
แมคคาทรอนิก
เหมือนกันครับวิศวกรรม
เหมือนกันเราเลือกเรียนสาขานี้เพราะว่าอะไรครับ
อยากเรียนเกี่ยวกับแขนกลนะครับ
แขนกลคนแปรธาตุนะครับ ไม่ใช่เหรออะไร
ของผมก็คือผมชอบในหุ่นยนต์อยู่แล้วครับก็มันท้าทายดีผมว่ามันน่าจะตื่นเต้นในการเรียน
ก็คือชอบคิดว่าสาขาของเราเนี่ยมีดีอะไรบ้างครับ
ครับ
สาขาของเรามีดีคือปฏิบัติเยอะครับทฤษฎีครับ
อ๋อได้ทำเยอะ อ๋อได้ได้ทำมากกว่านั่งเรียนเฉยๆ
ครับ
เรียนด้วยได้ทำด้วย
ของที่ดีก็ทักษะดีเอ่อปฏิบัติเยี่ยมครับ
ครับ ครับสโลแกนทักษะดีปฏิบัติเยี่ยมนะครับสิ่งที่ตัวน้องเองได้รับจากการที่เราเรียนสาขานี้คืออะไรครับ
อ่าได้พัฒนาฝีมือครับเพื่อนำไปสู่อนาคต
อ่าได้พัฒนาฝีมือตัวเองจากที่ชอบก็คือได้พัฒนาไปถึงทำเป็น
ก็เพิ่มศักยภาพให้ดีแบบมีพื้นฐานที่ดีแล้วก็ได้นำความรู้ไปทำงานด้วยครับ
ต่อไปประกอบอาชีพสุดท้ายครับขอสามคำให้กับน้องๆที่จะมาเรียนที่นี่ครับ
ครับ
ดีเยี่ยมจังเลย
อ่าแถมไปสี่แล้วนะแถมเอาไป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 
เฮ้ยสี่แล้ว ดีเยี่ยมจัง
อ่าดีเยี่ยมจัง
ไหวหรือเปล่า
<laughs> ว้าวเปล่าขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับและอยู่อีกสองคนนะครับจากสาขาอะไรครับ
วิศวกรรมอุตสาหการครับ
อุตสาหการ
เช่นเดียวกัน
เหมือนกันครับทำไมเราถึงเลือกเรียนสาขานี้ครับ
อ๋อก็เป็นสาขาที่ผมอ่าฝันไว้ว่าจบแล้วอยากเป็นครูช่างอะครับ
อ๋ออยากเป็นครูช่าง
ใช่ครับ
น้องคนนี้แหละครับ
ผมก็ตรงกับเป้าหมายอาชีพในอนาคตครับที่รอบข้างแบบโรงงานมีใกล้เคียงกับบ้านผมครับใช่
Okay.
อ๋อก็เลยอยากเรียนแบบนี้
ครับก็เลย ครับ
สาขาของเรามีอะไรดีบ้างครับ
ถ้าพูดถึงมีอะไรดีบ้างดีทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นคณะอาจารย์บุคลากรทางการศึกษาแล้วก็เป็นเครื่องมืออะไรพวกนี้ครับ
อ่า อ่าดีทุกอย่างเลยนะครับมีอะไรดีบ้างครับสำหรับน้อง
ครับ ด้านวิชาการเลยครับ
อ๋อวิชาการดี
ใช่ครับ การเรียนทักษะการเรียนการใช้ชีวิตด้วยครับ
ครับ
ใช่ครับ
สิ่งที่ตัวน้องเองได้รับจากการที่เราเรียนสาขานี้คืออะไรครับ
อ๋อก็พวกวิชาการนะครับตั้งแต่เรียนมาก็รู้สึกว่าโอเคครับตรงกับสิ่งที่เราชอบอะครับ
อ่าสิ่งที่น้องได้รับจากการเรียนสาขานี้ครับ
การอยู่ร่วมกับสังคมครับการทักษะในการเรียนครับใช่ครับ
อ่า สุดท้ายนี้นะครับขอสามคำให้กับน้องๆที่จะมาเรียนสาขาเราหน่อยครับ
ก็มาดิครับ
<laughs> ก็มาดีครับ
ใช่ครับก็มาดิ
<laughs> ก็มาดีครับเหมือนกันก็มาดีครับเหมือนกันขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับเป็นยังไงบ้างครับทุกคนน่าสนใจมากใช่ไหมครับสำหรับคณะนี้มีหลากหลายสาขาวิชาให้เลือกเรียนตึกก็น่าเรียนเด็กๆก็น่ารักและต้องขอขอบคุณสถานที่ที่เรามาปั่นป่วนในวันนี้ด้วยนะครับคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยวิทยาครับผมแล้วพบกันใหม่กับรายการมหาไอไหรสำหรับวันนี้สวัสดีครับ